พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมจัดสัมมนาวิชาการพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาครั้งที่ 1 ก้าวแรกแห่งคลังทรัพยากรโดยมีนายสุวรงค์ วงศ์สิริรองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติเป็นประธานเปิดงานเพื่อสร้างเครือข่ายพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้การเก็บตัวอย่างและการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติร่วมกันทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 24-25 กันยายน 2563 ที่ผ่านมา ณ พิพิธภัณฑ์พระราม 9 อพวช ตำบลคลอง 5 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โอกาสนี้ ดร.สุวรงค์ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดสัมมนาในครั้งนี้ว่าการจัดสัมมนาในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เชิญนักวิชาการและเครือข่ายพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาทั่วประเทศมาร่วมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้อนุกรมวิธานความหลากหลายทางชีวภาพนิเวศวิทยาการหยุดยั้งความสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพการจัดการองค์ความรู้ชุมชนท้องถิ่นกับการอนุรักษ์ทรัพยากรการจัดเก็บรักษาวัตถุตัวอย่างทางธรรมชาติวิทยาเพื่องานพิพิธภัณฑ์รวมถึงการสร้างความตระหนักในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
เป็นโอกาสที่จะทำให้ประชาชนหรือบุคคลทั่วไปที่สนใจเมื่อมาชมพิพิธภัณฑ์พระราม 9แล้วเนี่ยก็จะได้เห็นผลงานของนักวิชาการที่มาเสนอผลงานในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็ได้ยินว่ามีหลายสิบโครงการ ก็จะเห็นว่า นักอนุกรมวิธานของประเทศไทยนั้น มีความก้าวหน้าในการศึกษาความหลากหลายทางธรรมชาติ หรือทางชีวภาพอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีที่นักวิชาการก็จะได้ใกล้ชิดประชาชนครับ
ขณะที่ดร.กนิกาเฉินรองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติได้กล่าวถึงความร่วมมือของพิพิธภัณฑ์ไทยในการสร้างคลังทรัพยากรในอนาคตโดยเฉพาะในเรื่องของความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อสร้างเครือข่ายพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาและร่วมผลักดันในการสร้างความตระหนักในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของคนไทยซึ่งจะช่วยลดอัตราการสูญเสียทรัพยากรทางธรรมชาติ
เราก็จะมาคุยกันต่อว่าเราจะทำงานร่วมกันยังไงเพื่อให้เกิดความเป็นปึกแผ่นนะคะของการรวบรวมข้อมูลเหล่านี้แล้วก็ทำให้เกิดการใช้ประโยชน์ได้อย่างเหมาะสมยิ่งขึ้นนะคะรวมทั้งเราจะดูแลบริหารจัดการเรื่องงบประมาณอย่างไรให้คนที่จะเข้ามาสนับสนุนเนี่ยเขาได้เห็น Impact หรือประโยชน์ที่แท้จริงของทรัพยากรเหล่านี้นะคะ พี่เองก็มองว่า ประเทศไทยเนี่ยเราก็โชคดีที่เรา มีทรัพยากร ให้เราได้ทำการวิจัยรวมทั้งได้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้นั่นก็เป็นหน้าที่นะคะของนักวิจัยแล้วก็พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาทุกแห่งที่จะมาร่วมมือกันแล้วก็มองไปในอนาคตนะคะว่าเราจะสร้างความร่วมมือกันอย่างไรต่อไปค่ะ
สำหรับพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาหน่วยงานในสังกัดอพวช ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีหน้าที่ต่อสังคม ในด้านการศึกษาวิจัยเก็บรวบรวมข้อมูลองค์ความรู้วัสดุตัวอย่างธรรมชาติ ทั้งเรื่องของพืช สัตว์ หินแร่ และซากดึกดำบรรพ์ซึ่งขณะนี้มีไม่น้อยกว่า 100,000 ชิ้น ซึ่งทางพิพิธภัณฑ์ได้เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของการสงวนดูแลรักษา และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อการเรียนรู้อย่างยั่งยืน